3 เหรียญคริปโตเคอเรนซีนะคะที่มาแรงในปี 2022 ต้นปีนี้น้องๆจะต้องรู้เลยนะว่าเหรียญไหนมาแรงเหรียญไหนปังนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่เป้มาสรุปให้ฟังแบบจุกๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าเริ่มแรกเลยนะ เหรียญที่ 1 คือเหรียญ Elrond ค่ะ Elrond ก็คือตัวย่อคือ EGLD นั่นเองนะ EGLD เนี่ยเป็นเหรียญที่เขาว่ากันว่าจะมาฆ่าตัว Ethereum เลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเหรียญ Elrond ตัวนี้มันมีการทำธุรกรรม การแลกเปลี่ยนซื้อขายบนกระดาน Exchange และบริการได้เร็วกว่า Ethereum อีก Ethereum ว่าเร็วว่าแรงแล้วเจอ Elrond เข้าไปแบบ Fast and Furious เร็วกว่า Ethereum อีกนะคะ เร็วกว่าระดับถึง 15,000 ธุรกรรมต่อวินาที น้องๆลองคิดดูนะว่าในโลกเราเนี่ย ถ้าเขาเล่นคริปโตเคอเรนซีในการเทรดเหรียญบนกระดานคริปโตเคอเรนซีอะค่ะ แล้วมันเร็วขนาดที่ว่าใน 1 วินาทีเนี่ยมันสามารถทำธุรกรรมแลกเปลี่ยนเนี่ยได้ 15,000 ธุรกรรมใน 1 วินาที 1 วินาทีมันกระพริบตามันก็ 1 วินาทีแล้วอ่ะนึกออกไหมแล้วมันทำได้ตั้ง 15,000 ธุรกรรมอ่ะนั่นหมายความว่ามันเร็วยิ่งกว่า Ethereum เพราะฉะนั้นนะคะ ปีนี้มันเป็นปีทองของตัวเหรียญชื่อว่า Elrond นะ Elrond ตัวนี้พี่เป้ก็เก็บไว้นะคะ แต่พี่เป้จะมาบอกน้องๆนิดนึงนะคะว่าพี่เป้ไม่ใช่ financial ที่สามารถที่จะมาแนะนำน้องๆได้นะ แต่ว่าพี่เป้แค่มาแบบเหมือนกับแนะนำเหรียญไหนที่มา แต่ว่าน้องเองเนี่ยจะต้องเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะเล่นตัวไหนนะคะ ลองไปศึกษาดีๆ ให้แน่ชัดอีกทีนึง ก็พูดง่ายๆคือพี่เป้มีหน้าที่มาบอกว่าเหรียญตัวไหนมาเหรียญตัวไหนกำลังมาแรงในปีนี้ แต่ตัวน้องเองที่เป็นคนควักเงินออกจากกระเป๋าเนี่ยน้องจะต้องศึกษาให้ละเอียดมากกว่านี้ 2 ชั้น 3 ชั้นมากกว่านี้นะคะเริ่มกันเลยนะ ก็คือตัวเหรียญของ Elrond เนี่ยมันทำธุรกรรมได้เร็วมาก เรื่องค่าแก๊สเนี่ยเอาพูดง่ายๆนะ ตกต่อ 1 ธุรกรรมเนี่ยมันแค่ 0.00 ดอลลาร์สหรัฐ 0.001 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็เท่ากับ 0.033 บาทไทยนะคิดว่าบิตคอยมันถูกแล้วนะบิตคอยนี้ก็ยังไม่ถึง 1 บาทเลยนะ คือน้องถ้าน้องคนไหนเนี่ยที่เคยมีการโอนเงินระหว่างประเทศนะคะสมมติว่าน้องเนี่ยจะต้องการโอนเงินญาติน้องอยู่ที่ฝั่งอเมริกา น้องต้องการโอนเงิน 1 ล้านบาทไปที่สหรัฐอเมริกา ถ้าเป็นสมัยก่อน น้องจะต้องโอนที่ไหน โอนที่เขาเรียกว่า PayPal รับโอนเงินระหว่างประเทศ โอนที่Western Union นะคะ พวกเนี้ยค่าทำธุรกรรมเนี่ยมันแพงมากๆเลยนะพอพวก Bitcoin เข้ามาพวกแบบ Smart Contract เข้ามา ก็คือสามารถที่จะยังไง สามารถที่จะโอนเงินระหว่างประเทศได้ง่ายมากแค่คลิกปุ่มเดียวนะคะ สามารถโอนเงินได้แบบ fast and furious ได้รวดเร็วทันใจ แล้วก็ค่าธรรมเนียมแสนถูก ถูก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 กระทั่งที่แบบอย่างที่พี่เป้ยกตัวอย่างตัวเนี้ย Elrond ตัวเนี้ย ค่าธรรมเนียมมันไม่ถึง 0.33 0.033 บาท ยังไม่ถึง 1 บาทเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะ ปีนี้ปี 2022 เหรียญที่ต้องจับตามองอาจจะมาแทนที่ตัว Ethereum ก็ได้ คือมันไม่สามารถที่จะแทนที่กันได้ แต่มันยังไง มันพัฒนาระบบให้เร็วกว่าตัว Ethereum นะคะ ก็คือ EGLD นั่นเองนะคะ ตัวนี้มันเป็นโปรโตคอล มันเป็นอยู่ภายใต้ของ Smart Contract อยู่ภายใต้ของ Blockchain เหมือนกัน มีข้อดีคือมันมี Secure Proof of Stake นะคะคำว่า Secure Proof of Stake มันก็ดีกว่าตัว Ethereum ตรงที่ว่ามันเร็วกว่า แล้วก็มันก็มีค่า fee ค่าธรรมเนียมที่ถูกกว่าตัว Ethereum ตัว Ethereum นะเมื่อปี 2021 เขายังใช้ Proof of Work ภายใต้ของระบบนะคะ เขายังใช้ Proof of Work เพราะฉะนั้น Proof of Stake เนี่ยมันย่อมดีกว่า Proof of Work นะคะ ในเรื่องของโปรแกรมนะ แล้วก็ได้ยินว่า Ethereum ในปี 2022 เขาพยายามจะทำ Proof of Stake ให้เหมือนกับตัว Elrond นะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะแซงหน้าก่อนใครยังไงนะคะ วันนี้พี่เป้ก็มาบอกต้นปีก่อนเลยนะว่าตัวของ Elrond เนี่ยเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆ พี่เป้เองก็เล่นไว้เหมือนกันนะคะ ตัว Elrond นะคะเพราะฉะนั้นเหรียญที่ 1 คือเหรียญ Elrond ค่ะ มาเหรียญที่ 2 เหรียญที่ 2 คือเจ้าพ่อของคริปโตเคอเรนซีนั่นเองน้องๆลองทายคืออะไร ก็คือเหรียญบิตคอยนะคะ ตัวบิตคอยตัวนี้ทุกคนต่างรู้ดีว่ามันคือเจ้าพ่อของคริปโตเคอเรนซีมันคือทองคำ ถ้าเปรียบเทียบมันคือทองคำ มันไม่สามารถที่จะขุดแล้วขุดอีกได้ ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะให้มีแค่นี้แค่ 21 ล้านบิตคอยเท่านั้น และทุกๆ 4 ปีมันยังไง ทุกๆ 4 ปีเขาเขียนโปรแกรมขึ้นมาแล้วว่าที่จะ แลกซื้อขายแลกเปลี่ยนบนกระดานได้ สามารถโอนเงินระหว่างประเทศได้ สามารถที่จะซื้อสินค้าและบริการที่ต่างประเทศได้ สมมุติว่าเราเนี่ยจะบินไปสหรัฐอเมริกาแล้วเราไม่มีเงินสดในมือเลย เราสามารถแต่เรามี hardware wallet อยู่ในมือ hardware wallet ก็คือกระเป๋าดิจิตอลนั่นเองนะคะ เราสามารถพกไปได้ทุกที่ เราจะต้องจำรหัส keyword ตรงนี้ไว้ให้ดีนะ พอเราบินไปที่ไหนทั่วโลกเนี่ย เรามีแค่ตัวนี้ hardware wallet เราสามารถที่จะจับจ่ายซื้อของซื้อสินค้าและบริการต่างประเทศได้เลย และยิ่งในอนาคตนะคะ ถ้าเขาเปิดประเทศนะ หรือเปิดให้ใช้ตัว Bitcoin มากขึ้นอย่างที่ประเทศเอลซัลวาดอร์ เป็นประเทศแรกนะคะในโลกที่เปิดให้ใช้บิตคอยน์อย่างถูกกฎหมายเสรีภาพ แล้วก็บิตคอยน์สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการได้เลยนะคะสำหรับตัวบิตคอยน์เนี่ยอย่างที่พี่เป้บอกคือมันว้าวมากนะ มันสามารถที่จะบินไปไหนทั่วโลกก็ได้ เราสามารถที่จะใช้ hardware wallet ตัวเนี้ยตัวเดียวนะ บินไปทั่วโลก บินไปซื้อสินค้าและบริการได้ คือลองคิดดูนะ เวลาทุกวันนี้ก่อนที่เราจะบินไปสหรัฐอเมริกา เราจะต้องแลกเหรียญบาท เป็นเหรียญUS ดอลลาร์ใช่ไหม ซึ่งในการซื้อ US ดอลลาร์เนี่ยเราต้องโดนค่าธรรมเนียมของธนาคารอยู่แล้วที่เขาจะหักเราไป แล้วเวลาเรากลับมา เราจะแลกเหรียญดอลลาร์เป็นเหรียญบาทเนี่ย มันก็โดนค่าธรรมเนียม เพราะฉะนั้นมันโดนค่าธรรมเนียมทั้งซื้อและขาย 2 เด้งเลยนะคะ แต่ถ้าในอนาคตหรือปัจจุบันเนี้ยเราบินไปแต่ตัว เรามีแค่ hardware wallet เท่านั้นอะเราสามารถที่จะไปซื้อของต่างประเทศ เราสามารถไปใช้ชีวิตในต่างประเทศได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องถือธนบัตร fiat เงิน fiat ของรัฐบาลสหรัฐอเมริกา หรือบินไปไหนทั่วโลกเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นแลกเงินกระดาษแล้วนะคะ เราสามารถที่จะซื้อขายแลกเปลี่ยนในตัวบิตคอยน์ในตัวคริปโตเคอเรนซีตัวนี้ได้เลย แล้วแต่ว่าประเทศไหนเนี่ยเขาจะรับเหรียญไหนเท่านั้นเอง บางประเทศอาจจะโอเค ตัวนี้อาจจะรับเหรียญบิตคอยน์ตัวนี้อาจจะรับเหรียญดอสเหรียญอะไรก็ว่ากันไปนะคะ แต่ในอนาคตเนี่ยพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยจะมีมูลค่าด้อยลงนะคะ เพราะว่าเงินเฟ้อนั่นแหละ เพราะว่ารัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยตอนนี้เงินเฟ้อแบบเฟ้อมากๆเลยนะคะ ก็เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเขามีการแจกเงินประชาชน เขามีการพิมพ์พันธบัตรรัฐบาล แจกเงินประชาชนกันแบบเกลอมากนะทำให้ปัจจุบันเงินเฟ้อ เงินเฟ้อนี่ก็คือหมายความว่าเราเนี่ยมีเงินเท่าเดิม 100 บาท ยกตัวอย่างนะ 100 บาทเนี่ย แต่เราซื้อสินค้าได้ในมูลค่าที่มันน้อยลง สมมุติว่า 100 บาท พี่เป้อาจจะกินข้าวได้ 3 มื้อต่อวัน แต่ 100 บาทในปัจจุบันนี้อาจจะกินข้าวได้แค่ 2 มื้อต่อวัน เพราะฉะนั้นค่าบริการแล้วก็ราคาของสินค้าเนี่ยมันจะแพงขึ้น แต่เงินที่เรามีในกระเป๋าอ่ะมันยังมีเท่าเดิมเลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเงินเฟ้อนะ อ่ะก็คือตัว Bitcoin ตัวนี้มาเป็นอันดับ 2 นะคะ มันคือเจ้าพ่อแหละ มันคือเจ้าพ่อของคริปโตเคอเรนซีไม่ว่าจะปีไหนๆ มันก็ยังติด list ใน top 5 ของตัวคริปโตเคอเรนซีอยู่ดี แต่ที่พี่เป้เอาตัวเหรียญ Elrond ขึ้นมาอันดับ 1 เพราะว่า Elrond น่ะมันกำลังมาในปี 2022 นะคะ มันจะมาแทนที่ของตัว Ethereum เขาว่าอย่างนั้นนะ แต่พี่เป้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมาตัวแทนที่ตัว Ethereum จริงหรือเปล่า 3 นะคะ เหรียญที่ 3 คือเหรียญ Ethereum เหรียญ Ethereum เนี่ยตามตูด Bitcoin มาติดๆทุกยุคทุกสมัยนะคะ 2 เหรียญนี้เขาจะบี้กันมานะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมี story ตัวแรกที่ต้นกำเนิดของคริปโตเคอเรนซีเลยเนี่ยก็คือตัว Bitcoin นั่นเองนะคะ Bitcoin เนี่ยเป็นเจ้าพ่อเป็นต้นกำเนิดของตัวเหรียญคริปโตเคอเรนซีรองลงมาคือตัวเหรียญ Ethereum Vitalik เนี่ยเขามีไอเดียเกิดขึ้นมาว่ามันน่าจะเป็นเหรียญที่แบบเป็นเหรียญเชื่อมอะให้ทำธุรกรรมอื่นๆบนโลกของ digital currency ได้อีกนะคะ เขาเลยเสนอพวกไอเดียพวกนี้กับทาง Bitcoin แต่ทาง Bitcoin คณะกรรมการของ Bitcoin เนี่ยเขาไม่เห็นด้วย เขามองว่าเขาอยากจะรักษาสถานะของ Bitcoin เนี่ยให้มันอยู่อย่างนี้ดีแล้ว ให้มันมีความมั่นคงเสถียรของตัว Bitcoin อีกเนี่ยเขาคิดไม่เหมือนกับ Bitcoin เขาคิดว่าในอนาคตมันน่าจะทำอะไรได้มากกว่าการซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ หรือการซื้อขายสินค้าและบริการนะคะ เขาเลยคิดว่าเขาต้องการทำ Smart Contract ตัวของ Ethereum เนี่ยขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นค่าแก๊ส คือพูดง่ายๆคือว่าในการทำธุรกรรมของแพลตฟอร์มต่างๆอ่ะจะต้องเอาเหรียญ Ethereum เป็นเหรียญสื่อกลางในการซื้อขายแลกเปลี่ยนในการทำธุรกรรมในแต่ละแพลตฟอร์มนะคะ ยกตัวอย่างเช่นOpenSea นะที่ทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนพวกรูปภาพพวกนี้เขาก็จะเอาเหรียญ Ethereum เนี่ยมาเป็นค่าแก๊สนะคะ ในการที่เราจะมีการทำธุรกรรมเกิดขึ้นมาใน OpenSea นะ และอื่นๆอีกมากมายในแพลตฟอร์ม เพราะฉะนั้นนะคะเหรียญ Ethereum เนี่ยมันยังเป็นเหรียญที่คนยังนิยมอยู่นะ ไม่ว่าทุกยุคทุกสมัยรองลงมาจาก Bitcoin เลยนะคะ โอเค แล้วก็เหรียญ Ethereum เหรียญ Bitcoin แล้วก็เหรียญ Elrond เนี่ยเราสามารถซื้อได้ที่กระดาน Exchange ทั่วๆไปเลยนะ เพราะว่ามันเป็นเหรียญที่ทุกคนนิยมกันนะ แต่ตัว Elrond เนี่ยพี่เป้มาบอกไว้เลยว่า Elrond มันจะมีแพลตฟอร์มของเขาด้วยนะ ที่ชื่อว่า MyR Exchange Swap นะคะ ตัวนี้น้องสามารถที่จะเข้าไป พี่เป้ไม่อยากพูดศัพท์เทคนิคเยอะอะเอาเป็นว่า ตัวกระดาน Exchange ของตัว Elrond เนี่ยเขาจะมีกระดาน Exchange ของเขาเองนะคะ ที่ชื่อว่า MyR Swap นะ หน้าที่ของเขาคือเราเนี่ยสามารถเอาเงินไปฝากที่ แพลตฟอร์มนี้ได้เลย และเราจะได้ดอกเบี้ยกลับมาเนี่ยสูงมากนะคะ สูงสุด 20% ต่อปี โดยที่เงื่อนไขของเขานะคะ ก็คือเขาจะเอาเหรียญตัว Elrond เนี่ยไป merging นะคะ มันต้อง balance กันระหว่าง 2 เหรียญอะลองไปเข้าไปดูเงื่อนไขของเว็บไซต์เขานะว่าแต่ละเหรียญแต่ละ farming เนี่ยเขาจะให้ farming ตัวเหรียญตัวไหนบ้างนะคะ แล้วดอกเบี้ยเท่าไหร่ต่อปีนะ ตรงนี้ถือว่าเป็นการลงทุนที่น่าลงทุนมากนะคะสำหรับการ farming นะคะสำหรับการ DeFi นะ เดี๋ยว DeFi พี่เป้จะมาค่อยๆบอกอีกทีนะคะคำว่า DeFi เนี่ยความหมายมันคืออะไร แล้ว DeFi อ่ะพี่เป้ก็บอกไปหลายรอบแล้วนะ DeFi คืออะไร DeFi หมายความว่าอะไร แต่พี่เป้ลองย้อนไปดูคลิปต่างๆของพี่เป้ค่ะ พี่เป้พูดศัพท์เทคนิคมากจนเกินไปนะคะ พี่เป้ว่าพี่เป้จะเริ่มมานั่งทำคลิปใหม่แล้วก็พูดศัพท์เทคนิคให้มันน้อยลง พูดภาษาไทยเป็นไทยเนี่ยให้มันมากขึ้นคำว่า DeFi คืออะไร DeFi ความหมายภาษาไทยคืออะไร แล้วเราจะทำเงินกับ DeFi ได้ยังไงนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เป้นะ เพื่อพี่เป้จะทำวิดีโอดีๆต่อไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย